สวัสดีครับผมหมอพวกผมนะวสันต์โชว์นะผมวันนี้ผมถือว่า มีเรื่องดีๆจะมาแชร์ฟังนะผมใน เรื่องของการ ลงตัวไดรเวอร์ของบอร์ดนะครับระหว่างตัว อี เอส พี แปดสองหกหก กับตัว อี เอส พี สามสอง นะผม ถามว่าทำไมผมถึง มีการลงไดรเวอร์ของตัวไอของบอร์ดสองบอร์ดนี้นะผมเพราะการลงไดรเวอร์เพื่อที่จะอะไรครับเพื่อที่จะทำให้ตัวเนี่ย อุปกรณ์หรือตัว device ที่เป็น อี เอส พี แปดสองหก อี เอส พี สามสอง นะผมให้ สามารถสื่อสารกันระหว่างตัวโปรแกรมได้นะผม เอาง่ายๆคือมันต้องรู้จักกันก่อนนะ ถ้าไม่รู้จักกันถามว่าการที่จะไปสื่อสารอะไรกันก็ไม่ได้นะผมในการอัปโหลดโปรแกรมในการอัปโหลดโปรแกรมในการปริ้นอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้นะผมสำคัญคือต้องทำให้บอร์ดรู้จัก ตัวโปรแกรมก่อนนะผม สามารถสื่อสารได้ได้นะผม อ๋อง่ายๆคือถ้าพูดง่ายๆคือ ทำการลงไดรเวอร์ครับผมระหว่างตัว อี เอส พี สามสอง และ อี เอส พี แปดสองหก นะครับผม อ่ะ รายการแรกครับผมผมจะมีตัวเนี่ยตัวลิงก์ที่เป็น ยู อาร์ แอล นะผม ลิงก์นี้ถือว่าเป็นลิงก์ในการอ้างอิงแหล่งการดาวน์โหลดนะครับผมตัวไดรเวอร์ ของตัว อี เอส พี สามสอง แล้วก็ อี เอส พี แปดสองหก นะครับผม ก็ไม่ต้องสนใจได้มากครับก็ทำการก๊อปตัวลิงก์ซึ่งลิงก์เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับผมตัวไอตัวใต้วิดีโอนะครับผมแล้วก็ลองไปดูแล้วก็ทำการก๊อปแล้วไปวางตามผมนะครับผมอ่ะผมก็ทำการ Copy ลิงก์ไปนะครับผม แล้วให้เปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมานะครับผม แล้วก็ไปที่ไฟล์ แล้วก็ไปที่ Preference นะครับผม Preference แล้วกดเราไปที่ตัว Additional Board Manager ยู อาร์ แอล นะครับผม ทำการวางตัว ยู อาร์ แอล ที่เรา Copy มาเมื่อกี้นะครับ วางไปเลยนะครับผมนี่ครับมาเป็นลักษณะนี้ซึ่งผมมีอยู่แล้ว ซึ่งตัวนี้มันจะควบนะระหว่างตัวลิงก์ที่เป็น อี เอส พี สามสอง ครับผมแล้วก็ลิงก์ที่เป็น อี เอส พี แปดสองหก นะครับผมมันจะควบกันสองอันเลยนะครับลิงก์ตัวนี้ เราสามารถลงได้สองอย่างเลยอ่ะแล้วกดตกลงแล้วก็ โอเคครับจากนั้นไปที่ Tool นะครับผม เลือกไปที่ Arduino ไปที่บอร์ดนะครับผมแล้วก็ไปที่ Board Manager นะครับผม เพื่อที่จะทำการ ดาวน์โหลดตัวไอ้ driver ครับ ตัว อี เอส พี สามสอง และ อี เอส พี แปดสองหก นะครับผม อ่ะเมื่อกี้เราทำการ add link ไปแล้วในการอ้างอิงการดาวน์โหลดจากตัวนี้นะครับผมผมก็พิมพ์คำว่า อี เอส พี สามสอง ก่อนนะครับ Enter นะครับจะมาลักษณะนี้ซึ่งผมมีอยู่แล้วผมไม่จำเป็นต้องดาวน์โหลดเองนะครับผมคนที่มีก็เลือกเวอร์ชันล่าสุดแล้วก็ทำการ install เลยครับผม เมื่อเสร็จปุ๊บรอมันโหลดตรงนี้เต็มๆนะครับผม เมื่อเสร็จปุ๊บทำไงต่อครับ อันนี้คือลักษณะเงี้ยเอ่อ เอ่อ installed ครับคือมีการติดตั้งเรียบร้อยแล้วแล้วผมก็ทำการโหลดตัว อี เอส พี สาม เอ่อ อี เอส พี ไปสองหกต่อนะผมก็พิมพ์คำว่า อี เอส พี แปดสองหกหก enter ครับมันก็ขึ้นลักษณะนี้ ผมก็ทำการเลือกเวอร์ชันล่าสุดแล้วก็ทำการ install แล้วครับผมเมื่อเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นคำว่า installed ครับผมก็ประมาณนี้ แล้วเราไปเช็คดูว่า มันขึ้นหรือไม่ครับไปเช็คดู ถ้าทำการติดลงตัว driver board เสร็จนะผม มันจะมีคำว่าเอา อี เอส พี สามสอง กันนะผม มันจะขึ้นคำว่านี้ครับ อี เอส พี สามสอง dev module นะผม แล้วก็ อี เอส พี สามสอง rover module นะครับผม ลักษณะนี้ ถ้ามีการติดตั้งตัว driver ตัว อี เอส พี สามสอง เสร็จนะครับผม จะขึ้นลักษณะนี้ โอเค อ่าไปดูตัว อี เอส พี แปดสองหก ต่อนะครับ มันจะขึ้นคำว่านี่ครับ Node เอ็ม ซี ยู ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ตัวไอตัวนี้ครับ สามตัวนี้ แล้วก็จะมีนี่นะครับผม เป็นโลลิน ลักษณะนี้ ดี หนึ่ง D ดี หนึ่ง ครับผม เนี่ยถ้าขึ้นครับ ก็เลือกใช้ได้เลยครับ ศูนย์จุดเก้า เนี่ย ก็ประมาณนี้ หลักการแบบนี้ง่ายนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งตัวลิงก์ ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมในการอ้างอิงแล้วก็ลองไปทดสอบกันดูนะครับผม ติดตรงไหนแล้วเข้ามาคุยกัน โอเค ครับ สวัสดีครับผม นิดนึง